อะไรวะม็อบมึงร้องไหม
หัวแล้วกรรมการ
เทิง
เดี๋ยวมึงก็บันเทิงหน่อยศาสตร์
มองนั่นเติง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ไอ้สัตว์ที่มึงหันมาทางนี้มึงผิดทางแล้วเนี่ย
โอ้ยเหี้ยตีเสียหมา
มาร้านแถวเหรอ เอา ดีทำดีนะพวกมึง ไอ้เหี้ยเกินไปหัวหน้าเกินไป เกินไปหัวหน้าเกินไปเกินไป แม่งเอ้ยเป็นไรวะ เฮียเอ็มกี้นี่ใครถีบกูวะ
ไม่ทราบครับ
เปล่าครับ
เอาครับ
สัตว์แม่ง
ไม่ทราบครับ
นึกกูฝันวะ พวกมึงอ่ะ ไหน เรียนไกลระเบียบดีไหมน่ะ ตีนมึงเฮียอะไรนะ เล็บยาวเกินไปว่ะเนี่ย ดูเชื่อกู เย้ อะไรวะเนี่ยมึงอะอะไร
สติกเกอร์ครับประดับยนต์ครับ
มันประดับไอ้นี่เหรอ อะไรเนี่ยทหารเขามีสร้อยนี่ ฮะ ห้าไว้สัตว์ โอ้โห ก็ดี เอา
นิ้วมันเป็นนิ้วมัน
เนี่ย ได้วะ วันนี้ เราอ่ะ จะทำอะไรดีวะ
แล้วผมจะรู้ได้ไหมครับเนี่ย
พุ่งหลังไหมพุ่งหลังไหมหรือว่าไอ้มึงเห็นนาไหมเนี่ยวิ่งกันคนละ3 รอบนะ ไอ้เหี้ยกูโดนอ่ะกูอ่ะ โอ้โหต้องปลายสั่นทำไม
ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสองกึ๊บทั้งหลายนะฮะวันนี้ผมจะมีเกมให้เพื่อนนะฮะ เกมนี้มีชื่อว่า เกม ถ่ายคลิป ที่อะไรเกมอะไรนะเกมอะไรวะ
มึงเป็นคนคิดคนเสียบ
เอาใหม่อ่ะ
เอาเจิญมานี่ดู
ครับผม
เรียกไซเฮียมเลยสัส
เออรายงานมาดู
วันนี้เราจะมาเล่นเกมทายภาพปริศนากันนะครับ มันเป็นเกมแนวเกี่ยวกับเลือกทายว่า
ไอ้นี่มึงก็รออะไรไอ้เหี้ย
อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งมันจะมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง อย่างเช่นขวดน้ำขวดน้ำยกตัวอย่างข้างในมีน้ำแล้วก็มีฝามีฉลาก เราจะแบ่งเป็น 2ทีมนะครับ
ประมาณ 4,000
ทีมละ2คน เลือกโดยการจับฉลากกันจะเป็นฝาว่าใครจะได้ดูทีมไหนบ้างและทีมไหนบ้างครับ
ไม่ถือไม้กวาดเออถือไม้กวาดไปเลย
คัด
จ้าแถว นับ
สอง
3 ภาษาอังกฤษ
one two
3 ภาษาจีน
สอง
เอ้ย ม็อบม็อบม็อบกิ้งกิ้งไปกิ้งไป นับ
หนึ่งสอง
3ภาษาอังกฤษ
one two
3ภาษาจีน
เอ็กอ๋อ
4มึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงเหี้ยอะไรมึงกิ้งไปกิ้งไปกิ้งไป
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองคุณ ปรากรำฉันเป็นจำเลยของคุณนี่หรือพ่อนักบุญ
ร่วม
ลบเดี๋ยว
ขณะนี้จะเป็นการจับฉลากเพื่อคัดตัวแทนไปแข่งระดับชาติ ถ้าเกิดพวกคุณแพ้กลับมานี่คุณไม่ต้องไปเจอหน้าลูกหน้าเมียนะ เพราะว่าคุณได้ทำเกียรติของชายไทยมันสิ้นไป เฮ้ยเอ้ยพูดได้ใจที่หาย
ของจริงว่ะ ผมขออนุญาต รองเท้าหายจำหน่ายหนึ่งไหมให้ผมจะใส่ตีนอ่ะ
ประดับยศให้จากพลทหารรองเท้าตี
ไม่ใช่อินทนูนะครับ
นี่จะเป็นการจับฉลากเพื่อไปแข่งกับเพื่อนร่วมทีมผมจะคัดผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้ไปออกสนามรบสมรภูมิเวียดนามจีน
แล้วคุณแพ้เหรอ
คุณแพ้เราจะคัดไปเป็นทาส เป็นกบฏ
ต้องอย่างนั้นเหมือนอย่างนี้น่ะ
ที่อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยผู้กองไอ้สัส
อ๋อ ก็แบบไงทำแบบไงทำแบบไง
หมายเลขหนึ่ง ไอ้อูอาปาเช่
ผมว่าไม่ใช่ครับ เอาแล้วผมจะเห็นเหรอ
ก็ ก็มึงจริงๆก็แบบว่ามึงก็ยื่นมืออย่างเงี้ย
อ๋อ
ยื่นมือแล้วมึงก็เดินเข้าไป
อ๋อและหยิบ
มึงก็ ทำดูไง
อ๋อคำดู
เออมีกี่ฝา
มีกี่ฝา
เออมึงก็ฟังกันนะพวกมึงเรียงแถวกันดิเหี้ย
อ๋อ
โอ้โห
จับคำ กูยังไม่ถึงมันสูงเกินไป
นะ
ได้ละ
ครับพลทหารอูอาปาเช่
ครับ
เหี้ย
อ๋อครับ
ทบ1ครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้นะฮะเชิญนะฮะเชิญนะฮะ
ฝั่งนี้ บอกเป็น
ต่อไป พลทหารเป่าเจิน
ครับ
ข้างหน้า
เป่าเจินครับผม
ทำท่าซีมันซี คุณจะเลือกแบบไปรบหรือคุณจะเป็นทาส
ผมจะไปรบครับ
คุณจะสู้เพื่อประเทศชาติหรือจะสู้เพื่อลูกเมีย
ผมจะสู้เพื่อประเทศชาติครับ
เรากับหมีกันสำคัญกว่ากัน
ฮีครับ
อ้าวเฮียละจับ จับจับจับที่จับที่จับที่
อ๋อ ไม่ถึง
อย่าเป็นเสียงลอตเตอรี่เลยนะทบ2ฮะ เปาจ่ายอยู่ทบ2ต่อไป พลทหาร ฟ้องไฟลอย สวัสดีครับ
ผมฟ้องไฟลอย
จะบอกว่าฟ้องไฟลอยนี่จะเก่งด้านมวยไทยนะ โชว์นี่โชว์แบบจระเข้ฟาดหางโชว์เพื่อนๆ
ไม่โชว์ดีกว่าเดี๋ยวจะแบบ อดของ
เหมือนปรึกษากูเลย
เอ้า เชี่ยอะไรกับเชี่ยอะไรกับพบกูเนี่ย
เอาแล้วกูก็รู้เดี๋ยวกูสีอะไรดิ
ทบ2ครับ
ให้มันปิดก่อนไว้ไปเลยไอ้เหี้ย
จ่าเข้ม
มันก็รู้อยู่ไงสีอะไร
จ่าเข้มสองกึบครับ
อุดไปก่อนปิดไปก่อน
กูน่ะผู้กำกับ
อย่าไปยุ่งเขาดิ
ออกมาได้เลยขอกราบเรียนเชิญ จ่าเข้มสองกึบมาจับฉลากในครั้งนี้ครับ
สีเขียว ดูเช็คดูเช็ค
คณะท่านสกปรกไปแล้ว
เป็นครอบเสริมไง
เดี๋ยว เห็นตัวเล็กน้อย
รายงาน
ผม จ่าสิบเอกวัฒนะ เป็นผู้บังคับการในการยิงแล้ว วันนี้ผมมา แม่งเป็นลูกกระจอกเขาไอ้เหี้ย แม่งทุกทีกูสั่งมันเหี้ยวันนี้มาถ่ายงานนะ ไอ้เหี้ยคนดูดูด้วยวิน เข้าใจไหมเหี้ยกูลงทุนขนาดนี้เนี่ยเหี้ย แม่งเสียหายหมดเนี่ยพวกเนี้ยกระจอก
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take
กฎกติกามีอยู่ว่าห้ามเตะไข่ห้ามจิ้มตานะฮะ ห้ามจับทุ่ม
อ้าวไม่ได้ตอบคำถาม
เชิญคู่ต่อสู้ทั้งสองจับมือครับ
คู่ต่อสู้
แม่ง ดูไหมนะเพื่อนๆกติกาเนี่ยไม่มีจริงอยู่บนโลกนี้ครับ เจอกันดิ
โอ้ย
ครับเพื่อนๆภาพจะมีอยู่ด้วยกัน ภาพจะมีด้วยทุยภาพจะมีอยู่ด้วยกัน5ภาพ
ทบ
ก็คือถ้าเกิดไทยได้มากที่สุด
ทบไหน
3ภาพใน5ภาพนี่ก็คือผู้ชนะนะฮะ ไม่มีเสมอ มีแต่แพ้กับชนะ ก็รู้ไว้แค่นี้นะ เชิญทบ1เข้าสู่สนามรบ Let's go เริ่มได้ ใครขึ้นก่อนได้ครับ1 2 3
สายไฟ อ๋อ
เอา
โอ้พวกยังไม่พอวิเลยเวน
มึงไม่ได้บอกกู
อะไรอะ
ไม่รู้ไงกูไม่รู้ไง
กูกรรมการกูปรับมึงแพ้นะมึงอย่านะมึงอย่า
อ๋อ โอ้ขอโทษ
ใครตอบก่อนได้ก่อนยังไงพวกมึงโอ้โหอย่าไปเสียเปรียบกันดิ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
อ๋ออ๋อไม่
Let's go
ปลั๊กไฟ
สวิตช์
สายไฟ
รู
สามตา
เชือกมัดยาง
เชือกมัดยาง เข้มได้ไป1คะแนนแล้วนะฮะจาก
โอ้
ภาพที่2นะฮะ Let's go
ใบมีดโกน
นี่อะไร
เหล็ก
มีดโกน
ใบมีดโกนมีดโกนอะไรของมึง
เอามาต้องดามใช่ไหม
ตอนแรกมันก็พูดมีดโกนอยู่แล้วไม่ใช่เนี่ย
ใบมีดตอนแรกพูดใบมีด
ก็ใบมีด
แต่มีดโกนมันรวมหมดเลยไง
กูงงว่ะ
ขอโทษครับ
โอ้ยมึง แล้วกรรมการ
เมื่อกี้มีดโกนแล้วนะถึงมีดโกนแล้วนะ ต่อไป
พลาสติก
นะครับตอนนี้จ่าได้ไป2คะแนนนะฮะ2คะแนนนะครับ2คะแนนแล้วนะฮะเพื่อนๆต่อไปอีก3แต้ม ต่อไปอีก3แต้มนี่ผู้กองอูจะทำได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะ
ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง
อูอาปาเช่อะ ดูนะ
เหวอดิเหวอดิ
อย่าเหวอดิ
มึงสวนกลับดิ
เหวอดิ
เนี่ย
เหวอดิ
รู้ไหมกูยศใหญ่ไอสัตว์มึงอะกำกามึงโอ้โห
ทีหลังมึงยัดเงินเยอะหน่อยนะไอ้เหี้ย
ตัดเงิน เยอะหน่อยดิ
มึงไม่ยัดน่ะมึงเดินมาเปล่าๆตัวเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ต่อฮะ
มีทุกบาท
เกมต่อไปภาพต่อไปภาพที่3เริ่ม
สายไฟ
เหล็ก
ไฟโชว์
พลาสติก
เล็ก
ปุ่มเหล็กตอบไปแล้วครับตอบไปแล้วครับเหล็กตอบไปแล้วฮะตอบไปแล้วฮะ
ผมตอบแล้ว
โอเคโอเค
นะ
อูได้ไปอีก1คะแนน คะแนนคือ3-1เอ้ยเหี้ย
สองหนึ่ง
คะแนนคือ2-1 อ๋อพูดผิด
ยัดเยอะเอาซะละเหลืองเลยเวียนยัดเยอะ
พูดผิด
ห้ามพูดผิด กูไปตัดเอาได้อีก ภาพต่อไป เริ่ม ภาพนี้จะเป็นตัวตัดสินระหว่างพวกมัน2ตัวนะฮะ
ปุ่ม
ว่าใครจะชนะ
พลาสติก
ปุ่มเหี้ยอะไรอะล่ะครับ
อะไรกับปุ่ม
ไอ้นี่ปุ่มแล้วมึงปุ่มสองปุ่มไม่ใช่เหรอ
กูปุ่ม
ฮะ
มันพลาสติก
มึงปุ่มตอนแรกมึงบอกปุ่มมึงดีกล้องไหม replay นะ
โอ เค ปุ่ม
ว่าใคร
ปุ่ม
ว่าใคร
ปุ่ม
ว่าใคร
เที่ยมันที่สั่นแตก
ต่อไปครับ
ไปใช้ชื่อ
ครับ
กระดูก
จาน
เนื้อไก่
หนัง
มีอีกมีอีก
ไม่
เลือด
มีอีก
เส้นเอ็น
ข้อ
เชี่ยเป็นข้อพอเถอะไอ้สัตว์
ข้อไม่มี
เอาผม
ตอนนี้เราได้ผู้ชนะของทอมบอ1มาแล้วนะครับ ด้วยคะแนน3-2ผู้ชนะคือ number one จ่าเข้มแห่งอะไรวะ
โอ้
ไม่จ่าเข้ม number one ประเทศไทยอ่ะ พูดอะไรแก่พวกลูกกระจอกหน่อยดิ
ก็งั้นๆน่ะทีหลังอ่ะทำอะไรยัดเงินให้มันเยอะๆหน่อย เข้าใจไหม
ผมยัดแล้วแต่เขาไม่เอาเขาบอก
ก็มึงยัดไม่พอไงกูยัดแม่งเป็นหมื่นหมื่นล้านมึงยัดแค่200-300ใครเขาจะเอา
ก็จะเอา
เชือกมัดยาง
ทำอะไรอ่ะ
เชือกมัดยาง
บอกแล้วยศแค่
เข้มได้ไปหนึ่งคะแนนแล้วนะฮะ
นั่นแหละอะไรร้อยตีนี่มาสู่กับผู้ พันกูได้ไงกูอ่ะ
ทุกภาษายังไง บากเมื่อกี้ไม่โกนแล้วนะยังไม่โกนแล้วนะ
เออ
ต่อไป
อันนี้ว่ามึงแพ้แล้วอ๋อ พุ่งหลัง5 ครั้ง
ครับตอนนี้จ่าได้ไป
ปฏิบัติ
ข้อ
เดี๋ยวถึงเวลา
ถึงแล้ว
ถึงเชี่ยอะไร
เอาไอ้เหี้ยแพ้กู
เอ็กอ๋อสี่มึงเชี่ยอะไรมึงเชี่ยอะไรมึงกิ้งไปกิ้งไปกิ้งไป
เงินไปแล้ว พุ่งหลังก็พุ่งหลังไอ้เหี้ย
บ้าเปล่า
เรียกว่าไงดีอยากมองเขาหมด
อะไรวะ
กูเซ็งไอ้ตัวนี้มากเลย
จะเอา5 ครั้งหรือจะเอา10 ครั้ง
วิ่งไปวิ่งมา
เอา
รำคาญใช่ไหม
หรือจะเอาเรื่อย
ไอ้ตัวนี้นะ
5 ครั้งครับ
ๆก็ปฏิบัติดี มึงร้องไหมคิดถึงบ้านเหรอหรือไง
มึงรักนอยอไหม
รักครับ
ใครวะ
มึงไม่ไหวออกไป
ไม่รู้กูยังไม่รู้
มึงรักนอยอไหม
อะไรวะ
อ๋อรักครับรักเขาให้เงินผม
มึงจะหนีไหม
ใครนอยอนน้องนุ้ยเหรอ
ไม่
มึงรู้ได้ไงสัตว์ไอ้เหี้ยมึง
เอาแล้ว
มึงเข้าประเด็น
มึงรู้ไหมอุ้ย
อ่ะนะฮะเราจะไปต่อคู่ที่2เลยนะครับเป็นทบ2 นะฮะ
เอามันไม่พุ่งเลย
ให้กูพุ่งก่อนให้กูพุ่งก่อนให้กูพุ่งก่อน
ไอ้เหี้ยมันมาคอนเซ็ปต์คนเขาอยากรู้ทำไมมึงไม่เห็นพุ่ง
แบตกล้องกูมันจะโม
อ่ะแต่กูรีบพุ่งกูไม่ได้รัดอ่ะกูพุ่งเลยตัดเป็นพุ่งเลยพุ่งเลยนะ
ตอนนี้285
โอเค อ่ะ
284แล้ว
พุ่งหลัง5 4ครับ
นับด้วย
1มันมีแรงเลย2
เขานับยังไงเดี๋ยวให้นับใหม่
I swear to God, man,
1 2 3 1 1 2 3 2นี่
โอ้ครับ
เอาใหม่เลยเริ่มใหม่เลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ละพุ่งหลังอ่ะยกครับ 1
Staying motivated, teaching others what to do.
I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion.
ครับ โอ้ผมครับผม
There is no potion, you're not just chosen.
สุดยอด สุดยอดครับผม
It takes devotion to stay
ครับ
ต่อไปจะเป็นการแข่งขันของทีมที่2นะฮะ
composed.
ระหว่าง
ใครว่ามันหลินกูเยอะ
เปาอะไรวะเปาอะไรวะ
ปีนี้ ใจ
เปาอะไรวะพี่เปาอะไรนะ
อ่ะโอเค
พี่เปาอะไรนะ
อ่ะโอเค
ระหว่างเปาเจินกับไฟลอยนะฮะแล้วก็จะรู้ว่าไฟลอยกับเปาเจินนี่ใครจะชนะ ได้ข่าวว่าเติมมาเยอะด้วยไฟลอยอ่ะ กฎกติกาเดิมครับ5ภาพ ทายได้มากกว่าคู่แข่ง3ภาพนี่คือชนะไปเลยนะฮะ ไม่มีเสมอนะเพื่อนๆ ไม่ต้องแบบว่าอันนี้นะไม่ต้องแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้อูเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ต้องอะไรนะ
ฮะ
ไม่ต้องมาแอนตี้หรืออะไรอ่ะ
ไม่ต้องแอนตี้ไม่ต้องแบบดราม่า
ไม่ต้องดราม่า
ไม่ต้องนะครับมันเป็นการแสดงนะครับอย่าดราม่านะครับผม
มันเป็นการแสดงนะฮะเพื่อนๆ เออ
เพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะครับ บันเทิงอ่ะบันเทิงอ่ะอย่าดราม่า
เฮ้ย
เดี๋ยวมึงก็บันเทิงหน่อยศาสตร์
บันเทิง มองบันเทิง
กูว่าลองให้ลูกกระจอกทำคลิปดูไหม
ก็ลองดูฝีมือมันอ่ะไอเนี่ย ผมจะมอบตำแหน่งให้มันเลย มอบอำนาจให้มันดีกว่า
เฮ้ยน้องเฮ้ยมานี่ดิ
ครับ
มานี่ดู
อะไรพี่
เนี่ย
คือ พี่นะอยากมอบตำแหน่งพิธีกรให้น้องอ่ะแต่ รบกวนน้องช่วยพูดเพราะๆนะถ้าเกิดน้องพูดไม่เพราะนะน้องจะโดนพี่เล่นเอาอ่ะ
เอา
น้องทำได้ป่ะ
แปลกใจว่ะพี่
เพื่อ ปรับระดับนะ
ผมก็ไม่เคยทำ
ลองพูดเพราะดิ
มึงอยากโดนสอบไหมมึงอยากโดนสอบไหม
ลองพูดเพราะดิพูดเพราะพูดเพราะ
หืม
ครับ
ก็แค่นี้มันจะไปยากอะไรอ่ะ
ก็แค่นั้นน่ะ ก็แค่นั้นน่ะ
คุณก็ทำได้อ่ะครับแค่นี้พูดเพราะดิ
แค่นี้เหรอ ครับ
ก็พอ
ไปมึง
ไปดีกว่า
โอเค
รอชมอยู่
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
ครับ
มึงเอาดิไอ้เหี้ย
เอาดีๆรายงานน่ะรายงาน
มึงก็
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมหมวดอูอาปาเช่นะครับผมเป็นพิธีกรที่
เฮ้ยพวกมึงเนี่ย
เพื่อนกูว่าอยากให้มึงแบบว่า
อ๋อยังเนี่ย
แบบแรปรายงานได้ไหมวะกูว่ามึงแรปอิสนาวได้ไหมเหรอ
เดี๋ยวพี่นาวะ
แรปอิสนาวเลย
ว่า
โย่
เฮ้ยขอบีดขอบีด
อ่ะบีดดีกว่า
เฮ้ย
อ่ะจุจุ อ่ะ อ่ะเจอ สวัสดีครับ ผมอูอาปาเช่วันนี้ผมทำไปเป็นคนที่หน้าที่พิธีกร คุณสองกึบในฟ้าครึมมันบอกให้ผมรายงานแต่ผมอยากบอกว่าฟ้าครึมไอ้เหี้ยมึงจะทำอะไรตอนนี้วะด้านขวาของผมก็คือไอ้ฟองที่ได้ไฟลอยดูหน้าก็รู้ไม่ชอบหน้ารอยกูว่าสักพักหนึ่งแม่งอยากนอนแน่นอนแล้วซ้ายของผมนั้นคือพี่เปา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 ชื่ออะไรนะ เปาอะไรนะ
เปาเจิน
เปาเจิน ดูจากเปาเจินก็รู้ว่าคนอย่างเขาไม่ต้องพูดมากไม่ต้องเกินคนอย่างเขามาจากใจมาจากเส้นเพลินไม่ต้องคิดมากคนอย่างเขานะสู้ตายในสู้ตายในสังเวียนนี้เราเข้ามาเฉือนกันจะทำให้รู้ว่าเราคงมาเพื่อเฉือนกันไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาเพื่อเล่นกันกูบอกเลยวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กัน Let's go to do it ท่านเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมหมวดอูอาปาเช่เหมือนเดิมนะครับในวันนี้นะครับก็จะอยู่ในภาพสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมเป็นการตัดสินนะฮะในรอบ final นะครับของทีมของคุณฟ้องไฟลอยนะครับผมแล้วก็ด้านนี้อยู่กับคุณเปาเจินนะครับผม มีความมั่นใจในการตัวเองสูงนะครับมีความ active สูงนะครับในตอนนี้นะครับผมเราจะมาลองดูในภาพสุดท้ายของเรานะครับผมจับตาดูดีๆนะครับผมท่านคนไหนนะครับเห็นภาพนี้นะฮะจะได้รู้เลยว่าเกมที่เราเล่นมานะครับในแต่ละครั้งนะครับแม่งไม่เคยมีภาพเหมือนกันสักรูปเลยนะครับผมในภาพนี้นะครับเป็นภาพตัดสินคือมึงอย่าเพิ่งดูครับคือกูกำลังนี่อยู่นะครับผมพร้อมกันนะครับผม นะครับในเมื่อคุณสู้นะครับผมพร้อมกันแล้วใช่ไหมครับผมด้านขวาพร้อมไหมครับ
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่ พร้อมอยู่
พร้อมอยู่
โอเคด้านซ้ายพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
งั้นเรามาตัดสินกันที่ภาพสุดท้ายเลยนะครับผมเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเขาจะทำได้มากขนาดไหนเอ้า one two three คุณเปาก่อนครับ
ขอบยางครับ
ขอบยางมีครับคุณฟองครับผ้าครับผ้ามีแน่นอนครับคุณเปาครับ
คราบที่ใช้แล้วครับใช้แล้วผ้า
คราบที่ใช้แล้วโอ้มีครับต้องมีครับมีคราบอยู่แล้วนะครับ
กินครับ
มีเอาไง
มันมีไหมล่ะครับ
มันมีแต่มัน
เกงในผู้ชายไง
กินมัน
ก็คือกิน
ข้าวก็คือข้าวดิ
ทางโค้ชทั้งสองท่าน ลงความเห็นว่าไงครับให้ไหมครับเรื่องกิน
ให้ต่อเลยต่อไปเลย
ให้ใช่ไหม ด้านนี้ให้แล้ว
ได้
ให้นะครับผม
ไม่ยอมอ่ะ
โอเคนะครับผม
ผมไม่ยอม
ในเมื่อโอเคโค้ชทั้งสองท่านนะครับเป็นเอกฉันท์กันแล้วนะผมเราจะมาต่อกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรต่อในส่วนประกอบของภาพนี้นะครับผมนะครับผมคุณฟ้องพร้อมไหมครับพร้อมคุณเปาพร้อมไหมครับพร้อม3 2 1เริ่มครับ คุณฟ้องครับ
เชื้อรา
เชื้อรามีครับ
ประจำเดือนค่าประจำเดือน
มีถูก
เกงในผู้หญิง
ใช่มี
คราบแฟบ
ใช่บางทีซักไม่สะอาดไงก็ได้ไง
กางเกงในเป็นเชื้อรา
เฮ้ยเอาแล้ว
เชื้อราเชื้อรา
มันรวมกับประจำเดือนมันรวมเป็นแบบ
ไม่เชื้อราไงมันเป็นจุดๆ
โอ้ยเฮ้ย
MVP ครับผม
เฮ้ย ดู MVP ซะก่อนไอ้สัตว์มันกระจอก สรุป
กางเกงมันเป็น
เขาชนะแล้วใช่ไหม
มันพูดเชื้อราไปแล้ว
ใครพูด เอาพูดแล้ว
พูดไปแล้วพูดไปแล้ว
พูดไปแล้วครับ replay มีครับ
ครับผม
ครับ
วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วฝากไปกดติดตามกดไลค์กดซับตะไคร้และเหยียบตะไคร้แรงๆนะเพื่อนๆกับช่อง2 GRUB on the Rock นะครับ
เดี๋ยวยังงงอยู่
อะไร
อะไรวะ
ขอบคุณมากนะครับผมในใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมวันนี้นะครับผมที่
เดี๋ยวกูงงอยู่ อะไรวะ
มึงก็แพ้คือกันมึงก็แพ้
จบแล้วจบแล้วอันนี้เบื้องหลังแล้ว
แพ้อะไรแพ้อะไร
จบแล้วเบื้องหลังแล้วเชิญ
แพ้อะไร กูทำอะไร
นี่ไงคนแพ้สองคนอ่ะ
ผมเป็นกรรมการผมเป็นกรรม
อันนี้มันจำเป็น
จะเป็นแล้ว
เอากูแพ้ได้ไง
เอ้ากูแพ้ได้ไงเนี่ยกูยังงงเลย
มึงมอบอำนาจให้มันได้ไหมหรอมอบอำนาจได้ไหม
กูต้น
เฮ้ย มึงจะมานิ่งไม่ได้นะ
มันนิ่งไม่ได้นะครับ
เอ้าแล้วกฎกติกาที่บอกกันไว้น่ะ
เอาแป้งหาย
คนที่เป็นกรรมการคนแรกไม่เหรอจะโดนทำโทษมันโดนแค่คนเดียวไม่ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่กูเป็นกรรมการจำเป็นคือบางครั้งเนี่ยนะกูอยากจะบอกว่ากูเนี่ย ไม่ได้เป็นพิธีกรเริ่มต้นมาจากที่ใต้คลิปนะครับรีเพย์ดูนะครับว่า นะครับผมเนี่ยจะเป็นนักแสดงมาก่อน ผมจะไม่มีการโดนทำโทษเลยทั้งสิ้น
ยัง
นะครับผมแล้ววันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะโดนทำโทษอะไรนะครับเราจะมาดูอีกทีนึงครับว่าผมจะโดนทำโทษอะไรครับพวกมึงกูโดนทำโทษอะไรวะ
ไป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 
ไปเนี่ยพิธีกรโดนทำโทษไป
ไป ตามมา
เอา ไอ้กบ ตามมาช่วยช่วยช่วยกูดิเอา
ไม่ไหวแล้ว
ปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู เอา ไอ้เหี้ย เอาแม่เจ้า เดี๋ยว มึงมาช่วยกู มึงมาช่วยกู มึงมาช่วยกูไอ้เหี้ยมึงมาช่วยกู
ไปช่วยเขาเร็ว เฮ้ยหัวได้
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยใครชอบคลิปนี้นะครับ กูปิดคลิปก่อน ไอ้เหี้ย
ไอ้พูดปิดคลิปในน้ำเลย
ใครชอบคลิปนี้ นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวนะ
เอาใหม่เอาเลย
โอเคครับ
โอเค
ใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันผมในช่อง2 กรุ๊ป Channel นะครับยังไงก็ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมไป let's do.